5 ทุ่ม 11 นาทีของวันศุกร์ที่ 1 เดือนพฤษภาโอนเงินมามัดจำรถ 200,000 บาท ลูกค้าไม่กลัวเหรอ คุณลูกค้าไม่เห็นรถอยู่จังหวัดนครปฐมผมอยู่จังหวัดสระแก้วนะ ห่างกันประมาณ 300 กว่ากิโลกล้าโอนเงินจองมา 200,000 บาท สวัสดีครับ ผมเฮียทีนะครับ ผู้บริหารสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะครับ อยู่ที่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วนะฮะแล้วก็อยู่ที่พานทองนะฮะบ้านเก่าซอย 12 2 สาขานะ วันนี้นะเฮียทีจะพามาดูบรรยากาศส่งรถที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ5 ทุ่ม 11 นาทีของวันศุกร์ที่ 1 เดือนพฤษภาโอนเงินมามัดจำรถ 200,000 บาท ลูกค้าไม่กลัวเหรอ คุณลูกค้าไม่เห็นรถอยู่จังหวัดนครปฐมผมอยู่จังหวัดสระแก้วนะห่างกันประมาณ 300 กว่ากิโลกล้าโอนเงินจองมา 200,000 บาท สวยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นรถเพลาลอย ดูนะฮะเพลาลอยยี่ห้อ TCPY นะฮะ มีการจดสิทธิบัตรนะครับ TCPY นะฮะ เสริมแหนบข้างละ 8 ตัวแล้วก็ยางเป็นยางใหม่นะฮะ แล้วก็ช่วงล่างนี่ฮะ ได้โช้คไขว้นะฮะโช้คยางยี่ห้อ TCPY เห็นไหมฮะ บอกได้รถคันนี้รองรับที่ 5 ตันนะฮะสบายๆนะครับบรรทุก 5 ตันสบายๆเลย ขอบคุณนะครับน้องเจนะฮะที่โอนเงินจองโดยที่ไม่เห็นรถ 200,000 บาทนะครับแล้วก็กราบขอบคุณนะครับกราบขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะฮะที่มาซื้อรถกับบริษัทสมชายนะครับเราขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะฮะเลยอยากจะบอกนะฮะแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ดูวิดีโอคลิปนี้นะครับอยากได้รถง่ายๆ ไม่ต้องกลัวนะฮะดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถกับเราได้ไปชมบรรยากาศการส่งรถที่จังหวัดนครปฐมนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราเอารถมาส่งให้ลูกค้าที่ตลาดตั้งเสียหวดนะครับผม ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เรามาถึงแล้ว โอเค วันนี้ลูกค้าไม่ได้ไปส่งที่บ้านนะครับผมลูกค้านัดเป็นตลาดแห่งนี้นะฮะที่ลูกค้าใช้ประกอบอาชีพนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขอหาที่จอด นิดนึงนะครับผม โอเคนะครับหมานหมานนะครับหมานหมาน ลูกค้านะครับผมโอนจองไปเมื่อวานนะครับผม200,000ซื้อสด2คันนะครับผมวันนี้เอารถมาส่งให้ลูกค้านะฮะที่ จังหวัดนครปฐมนะครับผมซื้อปุ๊บมาส่งปั๊บขนของขึ้นปุ๊บใช้งานปั๊บ รับทรัพย์เลยนะฮะ
ครับ สวัสดีครับผมนายสุภวิทย์กิจก้องกระจรนะครับ หรือเฮียเจนะครับ ผมก็ขายหมูครับไม่มีอะไรครับ
ประทับใจยังไงครับพี่ถึงซื้อรถกับสมชายครับผม
อ๋อ เห็นรถเขาสวยดีนะครับ เห็นในรูปในอะไรเงี้ยรถเขาสวยแล้วราคาไม่แรงด้วย แล้วเอามาแล้ว วันนี้มา ดูรถก็โอเคครับ สภาพสวยครับ พร้อมใช้งานครับผม สั่งปุ๊บเมื่อวานสั่งปุ๊บวันนี้มาเลย ส่งของไวมากครับ บริการดีครับที่นี่ ถ้าเกิดใครอยากได้รถก็เนี่ยครับ สมชายก็โอเคครับ บริการไวของราคาดี รถสวยด้วย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
ทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจจอง200,000อะไรเงี้ย
ก็หลักๆเป็น ความน่าเชื่อถือของเต็นท์เพราะว่าเขามาเพราะสมชายไม่ได้มาเพราะเซลหนิง <laughs> ลูกค้าบอกว่าติดตามสมชายมาเป็นปี แล้วก็รถเขา เก่าแล้วก็เลยโละทิ้งหมดเลย ก็เลยมาออกใหม่ยกเซตเลย
อ๋อ
ใช่
ก็คือเมื่อคืนโอนจอง200,000
ตัดสินใจอย่างเร็วไม่ได้บอกด้วยว่าต้องโอนจองเท่าไหร่ ตัดสินใจอย่างเร็วแล้วก็บอกว่ามั่นใจที่ร้านให้ดูรถให้เรียบร้อย จะไว้ใจไม่ได้เอาแค่2คันนี้แน่นอนค่ะ โอนมามัดจำเมื่อคืนเรียบร้อยเลยนะคะ 200,000 บาท แล้วเราก็นำรถไปส่งให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
สักบาทก็มี
จักบาทเลยบอมี่จักบาทเลยพี่น้องมั่นใจหลายเพราะสมชายคาร์เซ็นเตอร์ลั่นมองเดียวมองนี้อันดับหนึ่งของภาคตะวันออกจ้า
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน 3 ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย